เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าเผลออย่าเพ่งนะ คอยรู้สึกไปรู้สึกยากไหมร่างกายมีอยู่รู้สึกยากไหมร่างกายเคลื่อนไหว นะดูจิตไม่ได้ดูกายไปไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนะจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเร็วซับซ้อน นะลึกลับดูไม่ออกดูกาย นะ ดูกายเป็นพระอรหันต์ก็มีนะ ดูกายไป พระอานนท์นะ ในพระไตรปิฎกบอกไว้ชัดเลย ว่าพระอานนท์ยังราตรีสุดท้ายในภาษาโบราณ พระอานนท์เนี่ยยังราตรีสุดท้ายให้ล่วงไป ด้วยกายคตาสติเป็นส่วนมาก กายคตาสติคือมีสติระลึกอยู่ในร่างกายเนี่ยคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นแหละนะคำว่ากาย คตาสติตัวเนี้ยนะคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ ไม่ใช่กายคตาสติแยกผมขนเล็บฟันหนังเฉยๆ อันนั้นทำแล้วจะได้สมถะ นะแต่ที่พระนนท์ทำ ตอนใกล้เช้ามืดเนี่ยบรรลุพระอรหันต์นะ ท่านเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานงั้นไม่จำเป็นว่าต้องดูจิตนะ แต่เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานได้ก็ต้องมีจิตเป็นผู้ดู นะงั้นท่านมีสมาธินะจิตท่านตั้งมั่นแล้วก็ท่านเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายคู่ร่างกายเหยียดอะไรเนี้ย เห็นไปจนมันอัตโนมัติ แต่ตั้งแต่หัวค่ำยันใกล้สว่างเนี่ย อรหัตมรรคไม่เกิด ทำไมไม่เกิด เพราะท่านลุ้นน่ะ มีลุ้นเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้พระพุทธเจ้าบอกเราจะต้องได้นะทำไมยังไม่ได้สักทีพรุ่งนี้ ก็จะต้องไปร่วมสังคายนานะยังขาดคุณสมบัติยังไม่ใช่พระอรหันต์นะ ผู้เข้าร่วมสัมมนาสังคายนาเนี่ยจริงๆมันก็คือสัมมนานั่นแหละนะคล้ายๆกันแหละ นะต้องเป็นพระอรหันต์นะท่านไม่เป็นใจท่านก็พยายามพยายามนะปฏิบัติ เจริญกายานุปัสสนาด้วยความพยายามที่จะบรรลุพระอรหันต์ พอใกล้สว่างนะท่านรู้สึกเหนื่อยเต็มที่แล้วท่านอายุเยอะแล้วเนี่ย ท่านก็เหนื่อยแล้ว งีบซะหน่อยดีกว่า พักซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเช้าขึ้นมาก็ต้องไปสังคายนา ท่านก็เลยเอนตัวลงนอนนะ ในตำราบอกว่า เท้าไม่ทันพ้นจากพื้นศีรษะไม่ทันถึงหมอน ท่านก็บรรลุพระอรหันต์ ตรงนั้น เราอย่านึกว่าท่านไม่ได้ปฏิบัตินะ การปฏิบัติของท่านณจุดนั้นนะมันเป็นอัตโนมัติไปหมดแล้ว ไม่ได้เจตนาจะรู้ร่างกายที่เคลื่อนไหวแต่รู้ ไม่ได้เจตนาให้จิตตั้งมั่นแต่จิตตั้งมั่นนะคือฝึกมาเต็มเหนี่ยวแล้วล่ะ แต่ตัวที่หายไปตรงนั้นคือตัวโลภะเจตนา นะตัวโลภะเจตนาที่อยากจะบรรลุอ่ะ พอไม่มีโลภะเจตนานะคราวนี้สติสมาธิปัญญาทำงานได้เต็มที่นะ ท่านก็บรรลุพระอรหันต์ หลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกตรงนี้หลวงพ่อก็ไปลองดูพระนนท์ ทำอีท่าไหนว่า ทีแรกหลวงพ่อนอนกับพื้นนะ ปูเสื่ออยู่ ทำยังไงเท้า นะเท้าไม่ทันพ้นจากพื้นศีรษะไม่ทันถึงหมอนท่าไหน ทำไม่ถูกนะ ทำไปทำมาโอ้ยท่านนอนบนเตียง นะ ท่านนอนบนเตียงแคบๆเวลาเรานอนบนเตียงรู้สึกไหม เท้าแล้วตัวเราเอนอย่างเงี้ย เท้าพ้นจากพื้นนะแต่หัวไม่ถึงหมอนเท้าพ้นจากพื้นแต่หัวไม่ถึงหมอน ถ้าเรานอนที่พื้นเท้าพ้นจากพื้นไหม คงกระดกเลยนะ ทำไมท่านบรรลุ เพราะท่านไม่มีโลภะเจตนา ตรงนั้นสติสมาธิปัญญาของท่านอัตโนมัติหมดแล้ว เรายังไม่อัตโนมัติเราฝึกไปนะฝึกไปรู้สึกตัวไว้ นะ รู้สึกถึงความมีอยู่ของกายของใจรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจทำอย่างนี้นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ
เบอร์หนึ่ง ในรูปแบบ นั่งหลับตาสังเกตร่างกายหายใจสั้นยาว รู้สึกทางกายไปทั่วๆตรงๆเดินก้าวขวาพุทธซ้ายโธ ในชีวิตประจำวันพยายามรู้สึกทั่วร่างกายและที่กลางอก มองการขยับกายความรู้สึกความคิดเหมือนขันธ์ทำงานได้เอง ติดในสัญญารักดีเกลียดชั่วภาวนาไม่ก้าวหน้าสติไม่พอสมาธิผิด